ครับผมกราบสวัสดีท่าน ผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ ในเรื่องของโชคชะตาของคนปีขาลหรือปีเสืออยู่นะครับ วันนี้เราจะมาพูด เกี่ยวกับดวงชะตาของคนปีขาล ที่เกิดวันพุธนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ดวงชะตาของคนปีขาลที่เกิดวันพุธ ดวงชะตาของคนปีขาลที่เกิดวันพุธ ต้องโฉลกเป็นเสือจำศีล ตามหลักทางด้านพรหมชาติท่านว่าเป็นคนชอบ ทำหน้าใหญ่ใจโต ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอโดยไม่ค่อยเกิดความเสียดงเสียดายอีกด้วย เพราะถือคติว่า เพื่อนฝูงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ร่วมเสริมสร้างชีวิตให้เจริญก้าวหน้าดังนั้น จึงเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงค่อนข้างมากทั้งๆที่ มีอายุมากกว่าตน หรือมีอายุน้อยกว่าตนไม่ถือรุ่น เป็นคนเข้าในวงการสังคมได้ดี เพราะรู้จักการวางตัว มีนิสัยชอบเป็นหัวหน้า ทั้งๆที่บางเรื่อง ตนไม่เคยมีความรู้เลยแต่ก็พยายามปรับปรุงตนเองให้ได้ บางครั้ง ก็ถูกหลอกเอาง่ายๆแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจเพราะ ถือว่าตนเองมีความสามารถเสียอย่าง ส่วนที่เสียไปไม่นานมักจะได้กลับคืนอย่างรวดเร็ว คนปีขาลวันพุธโดยปกติจะเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเพศตรงข้าม แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจในเรื่องเพศเท่าไหร่ ถึงกระนั้นก็ตามโดยมาก ยังรักเผื่อเลือกอยู่เอาไว้เสมอ จนบางครั้งถูกสังคมตำหนิติเตียน ว่าเป็นคนเจ้าชู้ วิถีชีวิต มักจะมีส่วนพัวพันกับเพศตรงกันข้ามเสมอ และมักจะได้ผลในทางที่ดีตลอดมา คนปีขาลที่เกิดวันพุธเป็นคนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่รู้หลักการเป็นอย่างดี ชีวิตของเขา ไม่ค่อยประสบกับทางตันมีทางออกที่ดีอยู่เสมอเพราะ มีผู้ใหญ่ ให้ความเมตตาและให้การสนับสนุน คนปีขาลวันพุธ อย่าไปหวังพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องเลยเพราะไม่มีประโยชน์อะไร เพราะพวกเขาส่วนใหญ่ มักจะเอือมละอาการวางตัวของเขา <coughs> ที่ทำให้เข้ากับญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ แต่เมื่อญาติพี่น้องเดือดร้อน ในเรื่องอะไรแล้วล่ะก็ตนเองมักจะเป็นคนเช็ดน้ำตาให้แทบทุกครั้ง แม้ทำดีขนาดนี้ ก็ยังไม่ได้ผลอะไร เปรียบเสมือนคลื่นกระทบฝั่ง คนปีขาลวันพุธ มีโอกาสตั้งตัวอยู่หลายครั้ง แต่มักประสบอุบัติเหตุหรือถูกขัดขวางจนเสียโอกาสไป โดยเฉพาะเป็นคนใจใหญ่ เลี้ยงเพื่อนฝูงอย่างไม่อั้น คนปีขาลวันพุธเหมาะที่จะเป็นนักอักษรศาสตร์ นักหนังสือพิมพ์ และทำงานเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆ คนปีขาลวันพุธ เมื่ออายุยังน้อยเกือบเสียชีวิตหลายครั้งด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แต่เกณฑ์ชะตาก็ยังดีอยู่ มีคนคอยเอื้อเฟื้อและช่วยเหลือให้รอดชีวิตมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเช่นกัน กล่าวโดยสรุป คนปีขาลวันพุธจะมีเกณฑ์ชะตาชีวิตความเป็นอยู่ทั่วไปจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ทีนี้มาฟังถึงช่วงเวลาของอายุในแต่ละช่วงนะครับ ช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี แม้จะเพิ่งมีบัตรประชาชน แต่ก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เกินตัว กล่าวคือ มีความคิดริเริ่มอยากจะทำงาน ทำการที่เป็นของตนเอง อายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี ชีวิตช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย อาทิเช่น ต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัย หรือมีการเดินทาง และใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนี้ สุขภาพจะไม่ค่อยดี อาจเจ็บไข้ได้ป่วยในระยะเวลาดังกล่าว อายุ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี เกณฑ์ชะตาชีวิตช่วงนี้จะเริ่มดีขึ้น ทำอะไรก็สะดวก ไม่มีอุปสรรคมากนัก การงานหรือการเรียนจะก้าวหน้าไปได้ด้วยดี ช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปี ชีวิตช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนี้อาจจะได้พบกับเนื้อคู่ แต่น่าเสียดาย อยู่ด้วยกันได้ไม่นานก็ต้องเลิกร้างกันไป เป็นคู่รักคู่ร้างมากกว่า และเวลาเดียวกัน ท่านอาจจะพบ คนอุปถัมภ์ชีวิตของท่าน และพบเพื่อนแท้ในระยะเวลาดังกล่าว อายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ปี ชีวิตช่วงระยะเวลา สามถึงสี่ ปีนี้เรียกได้ว่าโชคชะตาชีวิตพลิกไปพลิกมา ในบางครั้งก็ดี บางครั้งก็ร้าย มีทั้งความสุขความทุกข์ คลุกเคล้ากันไป จนอาจจะแยกไม่ออก อายุ ยี่สิบเจ็ด <coughs> ขออภัยครับ ถึง ยี่สิบแปด ปี หลังจากผ่านเหตุการณ์ลุ่มๆดอนๆของชีวิตเมื่อ สามสี่ ปีก่อน ช่วงชีวิต สอง ปีช่วงนี้เริ่มกระเตื้องดีขึ้นมาบ้าง เริ่มหาทางสร้างฐานะให้กับตนเอง ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว อายุ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ปี การงานที่วางรากฐานเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีก่อน เริ่มเข้าที่ สามารถดำเนินการได้อย่างเงียบเรียบ ในระยะนี้ท่านมีดวงชะตาที่ต้องออกเดินทางไปยังที่ใดที่หนึ่งอย่างแน่นอน อายุ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ปี ระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนี้กล่าวได้ว่าเป็นช่วงชีวิตที่ไม่ค่อยดีของคนปีขาลที่เกิดวันพุธ ต้องระมัดระวังให้ดี ขอแนะนำว่าในเกณฑ์อายุดังกล่าว ควรหมั่นทำบุญบ่อยๆ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟให้ดี เพราะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับอัคคีภัยได้ นอกจากนั้นอาจจะต้องเสียของรัก ระยะนี้มีเรื่องเดือดร้อนจนต้องเป็นคดีความ ปัญหาสุขภาพก็น่าเป็นเรื่องที่น่าห่วงเช่นกัน ในระยะนี้อาจป่วยเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารหรือระบบทางเดินอาหาร อายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปี เกณฑ์ชะตาชีวิตช่วง สาม ปีนี้เริ่มดีขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นคุณค่าในผลงานที่ท่านทำไว้ด้วยความตั้งใจ ตำแหน่งหน้าที่การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปี ชีวิตช่วงนี้มีเรื่องยุ่งๆเข้ามาแทรก ขัดจังหวะการทำงาน หรือดำเนินกิจการต้องระมัดระวังอย่างมากอย่าประมาท คิดว่าไม่ร้ายแรง ถ้าไม่ควบคุมให้ดี จะทำให้เดือดร้อนได้ในภายหลัง ช่วงอายุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด ปี ดวงชะตาชีวิตช่วง สาม ปีนี้ นับเป็นจังหวะที่ดีที่สุดของชีวิตช่วงหนึ่ง การงานและการเงินดีวันดีคืน ชีวิตช่วงนี้หากมีความตั้งใจจริง หมั่นเก็บเงินเก็บทองที่ได้มา ย่อมสามารถตั้งตัวได้แน่นอน อายุ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ปี เป็นผลเป็นผลต่อเนื่องจาก สอง ปีก่อน กิจการที่ทำอยู่ช่วงนี้กำลังไปได้ด้วยดี มีโอกาสติดต่อกับชาวต่างชาติ จะดีมากในระยะนี้ เพราะจะทำให้การงานก้าวหน้าไปได้ด้วยดี ประกอบกับมีคนให้การสนับสนุนได้อย่างเต็มที่ อายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ปี การดำเนินธุรกิจช่วงนี้พอไปได้เรื่อยๆ การเงินไม่สะพัดเหมือนเมื่อสองปีก่อน แต่ก็พอประคับประคองไปได้ ส่วนความเสียหายอาจจะมีบ้าง แต่ไม่มากนัก เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆ ช่วงอายุ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ปี การดำเนินชีวิตในช่วงชีวิตช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ หรือมีความริเริ่มปรับปรุงกิจการไปในทางที่ดีขึ้น โดยดูแลงานที่ทำได้อย่างใกล้ชิดขึ้น ส่งผลให้ผลประกอบการ เป็นไปในทางที่ดีขึ้น อายุ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ปี จากความคิดสร้างสรรค์เมื่อสองปีก่อน ส่งผลให้ สองถึงสาม ปีนี้มีเงินหลั่งไหลมาหาท่านโดยตลอด จนมีเงินมีทองมากมาย พอที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ จนมีฐานะความเป็นอยู่มั่นคง ค่อนข้าง ที่ดี ช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง ปี ช่วงระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนี้ จะมีเรื่องยุ่งๆมาทำให้ท่านต้องเดือดร้อน โดยเฉพาะครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเป็นผู้ก่อความยุ่งยากดังกล่าว แต่ท่านก็สามารถแก้ไขหรือคลี่คลายปัญหาดังกล่าวได้ ช่วงอายุ ห้าสิบสาม ถึงจนสิ้นอายุไข ตั้งแต่อายุ ห้าสิบสาม ปีขึ้นไป ชีวิตของท่านจะเจริญรุ่งเรือง มีความเป็นอยู่สุขสบาย ตลอดจนสิ้นอายุไข คนปีขาลที่เกิดวันพุธ ต้องระมัดระวังอย่างเดียวคือ อย่าลืมตัว หรือทะนงตัวจนเกินไป จะทำให้ตนเสียหายอย่างไม่น่าเป็นไปได้ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ คนปีขาลวันพุธ มักจะมีโรคกระเพาะอาหารและระบบทางเดินอาหาร สำหรับเลขมงคลของคนปีขาลที่เกิดวันพุธ ได้แก่ สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ ครับผมสำหรับดวงชะตาชีวิตของคนปีขาลที่เกิดวันพุธ เนื้อหาก็หมดลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตาม รับชมและรับฟัง สำหรับในครั้งต่อไปเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับดวงชะตาของคนปีขาล ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ติดตาม ชมในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ